ฮะ เพิ่นว่าไอล่าดื้อแฮงบ่
ไอล่าบ่ได้ดื้อ
เพิ่นบอกว่าไอล่าดื้อ
ไอล่า
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดหยุดหยุดหยุดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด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 เอ็ด นิชา นิชา นี่ลูกผู้นี้นี่ นี่ ผู้นี้นี่ น้อง ลูกอุลูกผู้นี้ ลูกผู้ดำนี่ ลูกผู้งอบ
คนละสีเลย
คนละสีเลยวะเฮือยอกแม่นอีหลี คนละสีบ่
ไป
กับมึง ตัวบ่ เฮือน เฮือนเจ้าตั้งนั่นดอกเฮือนเจ้าตั้งขาว ตอน นั้นบ่เอื้อยซื้อเอื้อยเอื้อย เอื้อยจ้อยตะกี้บ่อาจ้อยตะกี้น่ะ ขาวกับอ่าวตุ้ยมาว่ามันดาราพู้นแหล้วหล่ออีหลีอ่าวตุ้ย อีหลีหล่ออีหลี คันเลาบ่กินเหล้าหลายเลาบ่เป็นซี้เลาสิหล่อกว่านี้
โอ้ยสำอางสิตายตอนอยู่กรุงเทพ
บ่เฮีย
เฮ็ดเฮ็ดงานลวกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่าวตุ้ยน่ะ
เออ
หล่อดังคมผู้บ่าวอุบล
เอ้ยก็ไปซอยตอนคลอดคลอดอีนกใหม่ๆอ่ะไปตักน้ำให้
จ้า อิหยัง
มือเปียกบ่ได้
ก็มันเคยไปวันกี้นี่
แม่นหยัง
โอ้ยยังกระโดดกระเดียเลยมือเปียกบ่แล้ว
เมียนเด้อ
สองหรือสามหรือสี่
บ่เอา
แม่นหยังอิหยังเกาะ แม่นหยังนิชา ยิ้มแบบนางเอก ยิ้มแบบนางเอกมาเฟียอิหยังเขาอยู่นี่
แม่นิซ่าสอน
บ่มีเอานิชาบ่มีแม่ซั่นบ่ เอาแล้วนิชาบ่มีแม่ซุ ใครอยู่ บ่มีแม่ก็ใครก็บ่มีพ่ออยู่ นี่ ซุมบ่มีพ่อนี่เว้ายากๆนี่
เอ้ยล่ะให้มีพ่อมีแม่ตามมาตายคนแม่ล่ะแปดคนแชงพ่อล่ะแปดชนคุณน่ะ
หยังเกาะนิชา
ไปเฮ็ดงานหาเงินมาไอ้ล่ะ
ยิ้มสวย งัดทั้งงัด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 งัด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  อีสานทันเด้อ
แม่ล่ะชื่อว่าแม่เก่งแม่ น้ำ
เฮ้ย เตี้ย
เก็บยิ้มแล้ว
เตี้ยร้านผู้ใด
กินน้ำเย็นมานี่เลย
อย่าเฮ็ดมัน
กัดมันสิกัด
โอ้นี่ล่ะมันดื้อจังซี่ล่ะ
มันสิสวบหนา
มันสิกัด
มากัดดอก มันกัดกินเสือล่า มันเข้ากันดีที่ตาย
มันซื้อหยัง
หนัก
ฮะ
หนักมาก นั่นหมายได้
บายลอยบายแต่ไข่มัน จะไล่ จับไข่มาดีตลอดดี ใส่เบิ่งเบิ่งดูแล้วพารีวิวดู มันซื้อหยังก่อนนี่
บักหน้า
มันคือได้เมียไป
บ้านอยู่ในถามันมันจะมีดูดอะ
มันตัวผู้หรือตัวแม่เดี๋ยวนี้
ตัวแม่
ไปทางพุ่น
มันเป็นตัว
ไปยืนกอดข้อไว้
อืม
โอ้ พี่ชายยิ้ม เต้ยิ้ม ยิ้ม เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า นัก ยิ้มนักหันมาเออนัก ปักนัก <laughs> มันบ่สูๆเมื่อยยามมื้อคืนเมื่อนอนมิดอีติ่ง
อันนี่เหรออันอันมือมือนี้วิชาสิได้กินแค่ตัวนี่มัน
ไปะลูกโอ๋สิพาไปซื้อเค้กซั่นยี่สิบบาทอยู่ไสวะ
เอ้ยขอไปน้ำขอไปน้ำ ขอไปน้ำ
ไปอยู่บ่ ย่างไปปะ
นั่งไป
เออ
ไอ้เราก็สิไปไอ้เราก็สิงานไป
เฮ้ยมีบ่น้องงบกูเนี่ย
ประเทศไทยจะย่านตอนนั้น
ประเทศไทย
ทีบทีบทีบไป